ลูกโป่งล่ะ
งั้นลูกบอกดีกว่าพี่ต้อเลยดีกว่าค่ะ
พี่ต้อเลย
ผู้กำกับของพวกเรา
ยังไงครับ
ก็คือเป็นคนที่คอยแบบว่าชี้แบบว่าเหมือนเราไม่
เคี่ยวเข็นกันมา
เคี่ยวเข็นเหมือนเราไม่เข้าใจตรงไหนถามได้คือพี่ต้อนี่เป็นคนที่ใจดีมากๆไม่เคยยังไม่เคยเจอเขาดุเลยเนี่ยตั้งแต่รู้จัก
อ๋อยังไม่เคยเจอเขาดุลองขโมยเงินเขาสิ
สามเดือนเนี่ย ไม่ไหว
น่าจะโดนดุแหละอะไรเงี้ย
ก็จะเป็นก็จะเป็นแบบผู้ใหญ่ใจดีมากๆแล้วก็จะยังมีพี่ท็อปใช่ไหมคะพี่อิมแล้วก็อาแต้มที่เป็นแบบว่าดารารับเชิญของพวกเราเนี่ย
อ่า
ก็พวกเขาก็เต็มที่แล้วก็มีอะไรก็เหมือนกับสอนพวกเราที่มีประสบการณ์น้อยกว่า
เอาตรงนี้มาถามอีกนิดนึงกับการแสดงที่ผ่านมามีความพอใจประทับใจมากน้อยแค่ไหนครับผม
ผมว่าน่าจะเป็นเรื่องของเอ่อฉากที่แบบสะเทือนใจมากที่สุดคือการมีลูกเหลืออยู่แค่คนเดียวแล้วผัวก็มาทิ้งอีก
อืม อ่าแล้วก็
ตัวเองเลยก็ต้องตัดสินใจ
มีภรรยาใหม่เอาลูกไปอีกอะไรเงี้ย
อืมเลย
เรียกได้ข่าวมาคนดูร้องไห้เลย
ถูกซึ่งแบบว่า
ใช่ค่ะ
เราไม่ต้องไปเช็คจากคนดูเลยเช็คจากตัวเราเองอะ
ใช่
ซึ่งแบบเอ่อเหล่าบรรดา
ทีมงานด้วยกันเองเนี่ย
ทีมงานด้วยกันอะครั้งแรกเลยที่ที่ blocking ฉากนี้คือทุกคนร่ำไห้หมด
ค่ะ ใช่
คือทีมงานที่ลูดม่าน ใส่วอลเรียกคุยกันข้างหลัง
ทุกสิ่งอย่าง
ไม่พี่ก็ต้องดูอย่างมีสมาธินิดหนึ่ง
backstage backstage นี่แบบ
เศร้านะจริงๆเพราะว่า
จริง
พอจบฉากนี้ลืมเปลี่ยนฉากกันเลย
มันสะเทือนใจและลืมไปเลยว่าคนที่แสดงอยู่นั่นน่ะเป็นเด็ก เอ เอฟหรือ
อ่
อ๋
เป็นเด็กตัวเล็กๆที่
า
อคือ
จ้างมาแสดงเป็นลูกของโจโจ้ซัง
นั่นนั่นไม่ใช่ลูกโป่งแล้วนั่น
อืม
ถูก
คือโจโจ้ซัง
ลืมไปเลยนั่นคือโจโจ้ซังจริงอันนั้นคือชีวิตของเธอที่นำเสนอจากเด็ก เอ เอฟ เข้าใจไหม
อ่ามันสะเทือนอารมณ์มาก
ซึ่งแบบว่า เราดูเรา เอ่อที่ผมได้ดู cast ของมิ้นตอนช่วงซ้อมนะอันนี้ตั้งแต่ช่วงซ้อมนะคือแบบดู cast ของมิ้นครั้งแรกที่มิ้นเล่นฉากนี้คือแบบโอ้โห
อืม
ตู้มอะตู้มหรือหรือแม้กระทั่ง
กลับบ้านกลับบ้านกอดแม่เลย
ฮะ
<laughs>
<laughs> ซึ้งซึ้งซึ้ง
หรือแม้กระทั่งเราเองเรานั่งเราต้องเข้าฉากกับโป่งอะเราก็จะมานั่งดูไว้ก่อน
ค่ะ ดูไว้ก่อน
ว่ามันเกิดเรื่องอะไรบ้างที่เราไม่ได้อยู่ที่อเมริกาที่ผมเล่าให้คุณฟังเมื่อกี้ผมก็ต้องมานั่งดูไว้ก่อนว่าชีวิตเมียเราแม่งรันทดขนาดไหน
อ่า
แค่ไหนจนมาถึงจุดจบของเมียเราอะ
พอเขาเห็นเราตายเนี่ยโหร้องพี่ตุ้ยแบบร้องแบบอืม
โอ้โห คือแบบวิ่งออกมาแล้วแบบน้ำตาเล็ดอะเหมือนโป่งเป็นเมียผมจริงๆอะอารมณ์นั้นอะ
คือว่าอารมณ์นั้นแบบใช่เลยมันใช่เลย
<laughs>
บ้าไปแล้วเราทำไมเราทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่า
อืม ทำให้ผู้หญิงคนหนึ่งต้องตายอะไรเงี้ย
ผมเลยมั่นใจว่าท่านผู้ชมที่จะมาดูเนี่ยคือไม่ได้อะไรไปมากก็ได้ไปน้อยก็ยังดีนะอะ
อืมก็คือ
อ่าต้องเสียน้ำตากันแน่นอน
นะฮะคือเรา เราเราไม่รู้แหละว่าเราพอใจมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าเราใส่เต็มแล้วก็มีกระแสตอบรับที่ดีกลับมาแหละในเรื่องของอารมณ์ที่ส่งถึงไม่ว่าจะเป็นแค่นักแสดงกันเองทีมงานและคุณผู้ชมนะ
แต่ว่า ด้านหน้าเขา อ่า ค่ะ
ใช่
ฮะอย่างลูกโป่งล่ะ พอใจมากน้อยแค่ไหนอะไรยังไง
ก็ก็พอใจนะคะที่ที่เสียงตอบรับเนี่ยก็ออกมาดีทุกคนก็ชื่นชอบแล้วก็ไม่คิดว่าเด็ก เอ เอฟ เนี่ยจะทำกันได้ขนาดนี้
ใช่
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันก็เป็นกำลังใจให้พวกเราในรอบต่อๆไปมากยิ่งขึ้น
คือมีความเป็นมืออาชีพต่างๆนานาแล้วก็มีประสบการณ์ที่เรียกว่าสั่งสมกันมา
ในแต่ละรอบแต่ละรอบไป
มาใช่นะฮะมาถ่ายทอดให้ดูกันนะฮะสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่ได้ดูอย่างที่บอกเน้นย้ำอีกทีหนึ่งนะจ๊ะถึงวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนี้ครับหรือว่าใครก็ตามที่ดูแล้วแคสหนึ่งดูอีกรอบหนึ่งคือเหมือนกับว่ายังไม่ได้เห็นอีกอีกมุมมองหนึ่งเงี้ย
ค่ะ อ่า
มาสามารถดูซ้ำได้เพราะว่าความแตกต่างเนี่ยมันมีชัดเจนอยู่แล้วบทเหมือนเดิมแต่ว่าอารมณ์ไม่เหมือนเดิมนี่ลองมาดูนะฮะก็สุดท้ายนี้ตรงนี้เนี่ยให้พระนางคู่นี้ฝากหน่อยดีกว่า ยังไงเป็นยังไงบ้างฝากสำหรับคนที่ยังไม่ได้มาชม
ก็ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะที่
ค่ะ
ที่กำลังจะสิ้นสุดกับ The Musical ในครั้งนี้นะครับซึ่งแบบว่าก็ไม่อยากให้พลาดกันนะฮะกับงานดีๆที่เหล่าบรรดาเด็กตัวเล็กๆ เอ เอฟ ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ได้ร่วมกันทำงาน
อย่างตั้งใจด้วยเนาะ
ตรงนี้อย่างตั้งใจซึ่งแบบว่าอยากให้มาดูเยอะๆซึ่งแบบว่า
ใช่ค่ะ
เราพยายามเราทุ่มเทมากๆนะฮะซึ่งเราจะดีใจมากถ้าเกิดทุกๆคนมาดูแล้ว happy อะไรเงี้ย
อืมหมดกัน
อืมยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะก็อย่าลืมมาช่วยกันดูกันเยอะๆนะคะดูทั้งสองแคสเลย
นะฮะคือเป็นกำลังใจให้กับสำหรับนักแสดงและ
อืม
ค่ะ
ก็ทีมงาน
ใช่ค่ะ
คือยิ่งมีคนมาให้การสนับสนุนยิ่งเยอะเนี่ยเราก็จะยิ่ง
รู้สึกปลื้ม
ปลื้มใจประทับใจและก็มีกำลังใจที่จะทำผลงานดีๆให้คุณผู้ชมได้มาชมต่อไป
ต้อง
นะฮะตอนนี้เนี่ยช่วงท้ายแล้วยังไงที่สำคัญเลยก็ต้องขอขอบคุณนี่เลยครับธนาคารกรุงศรีอยุธยาคิดให้ชีวิตสบายเพราะว่าเป็นทั้งสปอนเซอร์ของรายการเราและสปอนเซอร์กรุงศรี เอฟ The Musical ตอนโจโจ้ซังด้วยนะฮะเอากราบงามๆกันหนึ่งทีขอบคุณ
ต้อง
ค่ะ
ครับ นะฮะแล้วเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราจะให้เราจะลากันไปด้วยสักท่อนหนึ่งตุ้ยครับขอขอเพลงที่ประทับใจสักท่อนหนึ่งเมื่อกี้ลูกโป่งแอบร้องไปแล้ว
ออกมา เหมือนรักของสามวัยในนิยายญี่ปุ่น
เอ้า
โจโจซัง
โจโจโจซัง
โจโจซั
โจโจซังจังจังโซ
ง หลอน
มีกายใจ
ด้วยรักเสือเสือ
มันมีที่ไหนว่าจังจังโซเนี่ย
จังจังโซ
โอเคค่ะก็ยังไงก็อย่าลืมนะคะ
อ่าโอเคนะฮะ
โจโจซังค่ะ
โจโจ้ซังครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วมีแรปด้วย
ถูก
โชชูมันขโมนชูมันสมองตุ้งปุ้งปุ้งชะ
มี
นะ
ปุ้งปุ้งชะปุ้งปุ้งบลาบ
มีเหรอ
มีเอฟห้าเอฟ
ลาปุ้งปุ้งเอฟห้ามีนะ
ห้า
เอาเหรอเอ้ยมีแล้วเหรอ
อ่าไอเดี๋ยวเขาก็ตัดออกไม่ตรงนี้ไม่ต้องอ่ะ
มารุมมาตุ้มกอดกันกลมดิกตลอดเวลาซึ่งแบบว่า
อ่า กอดเป็นกลมปุ๊บแล้วม้วนกิ้งกันไป
มา
อ่า
ไม่มีใช่ไหมไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไอ้นั้นบ้าแล้ว
อาจจะสะดุดหาง
แค่นั้นยังไม่พอจะเอารูปไม่พอบอกว่าพิงเคอร์ตันเป็นตุ๊ดอีก
ไม่ใช่
อ๋อไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
ตาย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 นี่ก็นี่ก็ตั้นก็จะถ้าเป็นตุ๊ดนี่ก็จะมี
โอเค แค่นั้นเอาปกต่อพี่ขอเซิ
มิวสิกกับแจ็ค
มันก็เลยทำให้
ร์ฟ
โกโลมันเป็นสังคมเปิดอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ใช่ไหม
หนูว่าคนดูสับสนแล้วงงละ
เออตอนนี้เริ่มสับสนแล้วใช่ไหม
แกก็ยัดเยียดให้โกโลแล้วพิงเคอร์ตันเป็นตุ๊ดแล้วเกิน
อยากให้ได้กัน